ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ผมสิมานะครับ แกงผักหวานนะครับ ใส่เนื้อหมูนะครับนะ อันดับแรกก็ออยไฟก่อนนะครับ แบบของห้องครัวบ้านบ้านนอกนะครับบ้านๆนะครับ นะฮะของเจ้าชายนะครับ อยู่แบบบ้านๆนะครับ พอดีไปหาผักหวานนะครับ ได้ ได้น้อยหนึงนะฮะพอดีแกงใส่เนื้อหมูครับ นะครับ เดี๋ยวดังไฟก่อนนะครับ ดังไฟแล้วก็ เดี๋ยวสิ ซอยเนื้อหมูนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นยางพารานะครับ เป็นขี้ยางนะครับนะ อันนี้ก็ตัดต่อ เวลาเกือบๆสิบแปด สิบแปดกว่านะครับ เพราะว่า ถ่ายทำ ห้าโมงกว่านะครับนะ นะครับ ลงแบบสดๆนะครับ ให้เบิ่งแบบสดๆนะครับ นะฮะ บรรยากาศก็ นะครับอันนี้เอาซอยเนื้อหมูนะครับ อันนี้ อ่าสองขีดนะครับ เนื้อหมูนะครับก็บ่หลายนะครับ <laughs> นะครับนะ เป็นพ่อครัวนะครับ เจ้าชายชอบทำอาหารนะครับนะ แต่ว่าเสียเสียอย่างเดียวนะครับบ่มีเมียนะครับ นะครับ เนื้อหมูก็สองขีดนะครับผักหวานประมาณ บ่ฮอดขีดนะครับนะเพราะว่าผมบ่ได้ไปหาอยู่ในภูนะ ไปหาอยู่แถวๆสวนนะครับ ก็ได้บ่หลายนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะว่ามันจะ แซ่บบ่นะครับ แต่ปกติ ผมผมเฮ็ดกินมันแซ่บนะครับเนี่ย นะครับ ก็บรรยากาศบ้านๆนะครับก็สิมีน้องหมานะครับก็แล่นไปแล่นมานะครับ นะฮะ ผู้ใดอยากเป็นเมียก็ได้อยู่เด้อครับ <laughs> นะครับก็ เอ่อ อ่าต่อไป ใส่ต้มน้ำนะครับ ให้น้ำมันร้อนก่อน เพราะว่าเพราะว่าเราสิลวกเนื้อหมูก่อนนะครับ ต่อไปก็ตำพริกนะครับ นะฮะ ตำพริกก่อนนะครับ นี่ใส่ประมาณห้าหกหน่วย นะครับ ใส่หลายเดี๋ยวมันเผ็ดนะครับ ก็แล้วแต่มักนะฮะนี่เป็นสูตรของเจ้าชายนะฮะ นะครับ นี่ฮะตำซะก่อนนะครับ อ่าเบิ่งให้ให้จบนะครับเด้อคลิปนี้ครับนะฮะอ่าต่อไปก็ใส่เนื้อหมูครับเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วนะครับ อ่าคลิปนี้เจ้าชายสิเว้าลาวนะครับเนี่ย ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ นี่ฮะ ปิดฝาแล้วก็ ใส่ผักหวานต่อ เพราะว่า เนื้อหมูสุกแล้วนะครับ ผักหวานก็บ่หลายครับเนี่ยประมาณนี้ <laughs> นะครับ นี่ใส่ลงไปนะครับ อ่า นะใส่ลงไปนะครับ ผักหวานบ่ฮอดขีดนะครับ อ่ะใส่ครับ ขลนจักหน่อยนะครับให้มันเข้ากันนะครับ อ่ะต่อไปใส่พริกนะครับใส่พริกเข้าไปเนี่ย นะครับ จังหวะนี้ลืมทายนะฮะใส่ผงนัวนะครับ แล้วแต่แล้วแต่มักนะฮะ ต่อไป ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลืออย่าใส่หลายนะฮะ เดี๋ยวมันสิเค็มนะครับ นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเนี่ยหน้าตาแกงผักหวานใส่เนื้อหมู นี่นะครับเนี่ยเห็นบ่ครับเนี่ยผักหวานครับใส่เนื้อหมูนะครับ นะอันนี้ก็สิเป็นเนื้อหมูครับเนี่ย ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับนะก็ฝาก สวัสดีครับนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ